มันก็เป็นเพราะเขาอยากที่จะเสนอตัวมาเป็นครูสอนดนตรีให้กับเดวิดเพราะเขาเชื่ออย่างหมดใจว่าถ้าหากเดวิดเขาได้รับการศึกษาที่ถูกต้องจากครูที่ดีแล้วล่ะก็เดวิดเขาจะต้องพัฒนาได้อย่างรวดเร็วและสามารถไปได้ไกลในเส้นทางสายดนตรีอย่างแน่นอน แต่ทว่าพ่อของเดวิดเขากลับไม่เห็นด้วยกับความคิดนี้เป็นอย่างยิ่ง เพราะที่ผ่านมาเขาเป็นคนสอนเดวิดด้วยตัวเองมาโดยตลอด ซึ่งเขารู้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกของเขา กระทั่งตกดึกในคืนนั้นเอง หนูน้อยเดวิดที่นั่งอยู่ในมุมมืดเขาก็ได้หยิบเอาบทเพลงของรักมาดินอฟที่ซึ่งเป็นเพลงโปรดของพ่อเขาขึ้นมาบรรเลง ซึ่งทันทีที่พ่อของเดวิดเขาเห็นแบบนั้นเข้า เขาก็ได้เข้ามาโอบกอดเดวิดด้วยความหวงแหน เพราะเขารู้ดีว่าในตอนนี้ลูกน้อยของเขากำลังก้าวเข้าสู่จุดที่เขาไม่อาจจะมอบความรู้ให้ได้อีกต่อไป หลังจากนั้นในเช้าวันรุ่งขึ้น พ่อของเดวิดก็ได้พาเดวิดไปที่บ้านของโรเซน เพื่อฝากฝังให้เขาช่วยสอนดนตรีให้กับเดวิดโดยใช้เพลงของรักมาดินอฟที่เขาแสนจะโปรดปราน แต่ทว่าโรเซนเขากลับไม่เห็นด้วยกับไอเดียนี้เลยแม้แต่น้อย เพราะเพลงของรักมาดินอฟนั้นมันเต็มไปด้วยถ้อยทำนองคล้องพรรณนาพิศวาสซึ่งเดวิดเขา